Channel ขับ Channel มีดีขับ Channel ต่อมามีจะพาทุกคนไปที่หัวหินนะครับ ตามมีไปดูกันว่ามีจะพักที่ไหน แล้วแล้วก็ถึงนะครับหัวหิน มีดีเลือก พักเซ็นทาราพูวิลล่า เข้าไปดูกันเลยนะครับ ยังไงครับ
อันนี้คือห้องนอนก่อนใช่ไหมครับ โอ้
ห้องน้ำครับ
เออพาไปดูหน่อยสิครับห้องน้ำ
ข้างในนี้ครับ
ว้าว สวยงามมากเลยนะครับ เอาไปเลย
คราวนี้เราไปดูที่นอนกันนะครับ นี่ที่นอน มีคนนอนอยู่ด้วย และตรงนี้คือ สระน้ำ
สระน้ำส่วนตัวของเราใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราเล่นให้หนำใจเลยเนาะ ลงไปดูข้างล่างกันไหมสระน้ำ
เอาครับเอาครับ
ไปเลยครับ
ไปกันเลยถ้าใครมีเพื่อนมาพามาอยู่นี่ได้นะครับ
ห้องนั่งเล่นใช่ไหมครับมีเตียงให้สองเตียงนะครับ
นี่ครับ นี่ไงครับห้องพัก
อ่าลงไปเลยครับ สระว่ายน้ำส่วนตัวของเราพาไปหน่อยครับ
พัก ครับ นี่เป็น afternoon tea ที่เขาให้มาตับห้องนะคะน่ากินทุก อันเลย ตอนนี้กำลังพาทุกคนไปดู ทะเลที่เซนทารานะครับ
พร้อมขี่ไหมครับ
ไม่ต้องกลัวครับ ไม่ต้องกลัว เดี๋ยวพี่เขาพา
สบายสบายเลยครับ น้ำหลังตรงๆ
มามี สอนวิธีขึ้นมานี้หน่อย สอนวิธีขึ้นหน่อย
ดึงเข้ามาก่อนครับ ดึงเข้ามาอีก
พลังกลัวปลาฉลามตัวใหญ่ เล่นน้ำเสร็จแล้วและตอนนี้เรากำลังเดินขึ้นไปห้องบนห้องเรานะครับ ที่เป็นห้องน้ำนะครับ
ห้องน้ำที่อยู่ส่วนด้านนอกใช่ไหมครับ
ใช่ครับ และนี่เป็นห้องนั่งเล่นครับ
ครับผม
ห้องข้างนอกนะครับ และและนี่เอาไว้ออกไป ดู นี่เป็นห้องที่เรากำลังจะเข้าไป ล้างหนวดก่อน ล้างหนวดแล้วก็หายไป
ไปไหนครับ
ไปทะเลครับตอนนี้ ตอนนี้เรากำลังไปจับปูนะครับ มันน่าจะอยู่แถวๆเปียกนี่แหละ ไปดู โอ้ มันเหมือนจะเจอปูเลย ไปที่ตรงนั้นดีกว่า
ไหนโชว์หน่อยครับ มันไม่ตายซะหน่อย มันแค่กำลังจะกินอาหารใช่ไหมครับ ตัวใหญ่มาก
ตัวใหญ่มาก แล้วปู
เยอะไหมครับ
ตัวสีม่วง
จริงเหรอ แล้วเป็นไง ขอดูหน่อยได้ไหมครับ
แต่ว่าจับไม่ได้
อืม ตัวใหญ่ไหม
ตัวใหญ่ ปูใส่ชัวเหรอ
ไม่ใช่ ก็ปู ปูน้ำเค็มเนี่ยแหละครับ ปูทะเล
อืม ดูน้ำ
อ่า ขยับแล้วนะครับ ขยับแล้วนะครับ ไหนไม่ดีแบมือครับ แบมือ แบมือ มันไม่ขยับ อึ๊บ อย่าเพิ่งเอาลงไปนะ
มาไม่จะไม่ได้ถือปู
เดี๋ยวขอมีถ่ายรูปก่อน
แล้วผมไม่หยิบใส่รถให้
ไหนล่ะ เอารถมา ตัวนี้นะครับ
ใช่นะครับ ก็มันดันเล็กเฉยเลย เลี้ยงให้จนโตเลย
หาได้ เดี๋ยวให้จนโตเลย เดี๋ยวต้องปล่อยหมดแล้วครับ มันต้องอยู่กับธรรมชาติกับน้ำทะเลครับ ไปไปปล่อยทะเลกันไหนครับ น้องปูน่ารักจังเลย
ตัวใหญ่ บ่อเล็กบ่อใหญ่บ่อเล็กบ่อใหญ่ บ่อเล็กบ่อใหญ่ เออ บ่อเล็กบ่อ
ปล่อยเลยครับ ปล่อยเลยครับ ปล่อยแล้ว ปล่อยเลยครับลูก
บ๊ายบาย
อืม บ๊ายบาย ว้าว ของมีดีมีอะไรบ้างครับ จานไหนดีของหนูอ่ะ เลือกเลยครับ ขอกินด้วยได้ไหมครับ
ที่นี่สะอาดด้วยนะครับ แถมมีสระว่ายน้ำด้วย แถมใกล้ทะเลด้วย แถมบ้านหลังใหญ่ เซ็นทารา หัวหินรีสอร์ท ฝากกดไลค์กดแชร์ให้มีดีด้วยนะครับ medeeclubchannel Channel ขับ Channel medeeclubchannel